อาหารจานนี้ครับผม มันช่างหอมน่ารับประทานนะครับผมหน้าตาสีสันน่ารับประทานครับผม จะเป็นเมนูอะไรนะครับผม ติดตามชมนะครับว่า จะเป็นเมนูอะไรนะครับผมมา ชมพร้อมๆกันนะครับ นี่คือเนื้อปลาดูดนะครับ หรือว่าปลาเทศบาล หรือว่าปลาซักเกอร์นะครับที่เรารู้ในนามครับผม เป็นที่รังเกียจนะครับสำหรับ เจ้าของบ่อปลานะครับแต่ว่าน้อยคนนักที่จะทราบว่าปลาชนิดนี้นะครับผม รับประทานได้นะครับ นี่คือเนื้อปลาซักเกอร์นะครับหรือว่าปลาดูดนะครับ แงะจากเปลือกหรือตัวเขาแล้วเรียบร้อยครับผมล้างทำความสะอาดนะครับผม เราจะมาทำเมนูวันนี้ครับผม รังสรรค์เมนูอร่อยๆแซ่บๆนะครับสำหรับปลา ดูดหรือว่าปลาเทศบาลหรือว่าปลาซักเกอร์นะครับผมก่อนอื่นครับ เราจะต้องนำเนื้อปลา ดูดของเราที่เตรียมไว้ครับผมเอามารวนในกระทะก่อนนะครับ เติมสุราครับหรือว่าเหล้าสำหรับทำอาหารครับผมดับกลิ่นคาวนะครับ เทน้ำใส่เล็กน้อยนะครับ แล้วจะรวนปลา ซักเกอร์หรือปลาเทศบาลครับให้สุกก่อนนะครับ โดยเติม เหล้าหรือว่าสุราสำหรับปรุงอาหารนะครับดับกลิ่นคาวให้กับเมนูนี้นะครับ
เมนูวันนี้เป็นผัดฉ่านะครับมาดูเครื่องปรุงของผัดฉ่านะครับพริกกระเทียมตำรอไว้นะครับผม
สุกแล้วพักไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็จะมีกระชายซอยฝอยนะครับ เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับเอาแต่เม็ดนะครับ มะเขือพวงเอาแต่เม็ดเช่นกันนะครับ ถั่วฝักยาวซอยนะครับ เปลือกพริกแดงด้วยนะครับ ใบโหระพาเพิ่มความหอมนะครับ ใบมะกรูดซอยฝอยนะครับ ใบยี่หร่านะครับ ส่วนเครื่องปรุงที่เป็นปรุงรสนะครับชมข้อหนึ่งตอนลงกระทะนะครับ
เมนูวันนี้ครับผมเป็นประเภทผัดนะครับผมผัดเผ็ดๆรสจัดๆนะครับผัดฉ่านะครับอ่ะน้ำมันพืชลงครับผมสักเล็กน้อย พริกกระเทียมที่ตำไว้นะครับ ลงเลยครับ ผัดพริกกระเทียมนะครับผมที่ตำลงในกระทะกับน้ำมันนะครับให้หอมก่อนนะครับ เครื่องปรุงรสก็จะมีนะครับวันนี้ น้ำมันหอยครับ ผงปรุงรสครับส่วนที่เป็นเครื่องปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับ เอาผัดครับผมผัดเครื่องปรุง ให้เข้ากันก่อนนะครับสำหรับเครื่องปรุงในกระทะนะครับ เครื่องปรุงรสของเมนูผัดฉ่าวันนี้นะครับผม ก็จะชิมนะครับแตะดูนะครับ ประมาณนี้ครับผม เติมน้ำนะครับผมที่รวนปลาไปนะครับผมลงสักเล็กน้อยนะครับ ผัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปลาดูดของเรานะครับที่รวนไหมครับผม ลงในกระทะเลยนะครับ ผัดเคล้าครับผม เนื้อปลาดูดนะครับที่รวนไว้ให้เข้ากับเครื่องปรุงก่อนนะครับ ส่วนผักเครื่องหอมนะครับส่วนประกอบของผัดฉ่าเมนูนี้ครับผม กระชายซอยฝอยลงไปครับ เม็ดพริกไทยอ่อนนะครับ เอาแต่เม็ดนะครับก้านเด็ดออกนะครับ มะเขือพวงครับผมเด็ดเอาแต่เม็ดเช่นกันนะครับลงไปครับ ส่วนผักยาวหั่นนะครับลงไปเช่นกันพริกแดงนะครับ ให้ความสวยงามนะครับ แล้วผัดครับผมผัดเครื่องปรุงต่างๆ ให้เข้ากับปลาซักเกอร์นะครับเครื่องปรุงที่ลงไปที่เป็นเครื่องหอมนะครับประเภทผักนะครับ ปลาซักเกอร์ครับผมเป็นปลาที่มีเปลือกแข็งนะครับเกล็ดเขาแข็งค่อนข้างจะลำบากในการทำปลาชนิดนี้นะครับผมต้องใช้ความพยายามนะครับในการทำเมนูนี้นะครับผม แล้วก็ต้องใช้หลายตัวนะครับเพราะว่าตัวของเขาค่อนข้างจะมีเนื้อน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นโพรงซะมากกว่านะครับอยู่ตรงท้องเนื้อก็อยู่ตรงระหว่าง สันคีบหลังนะครับมีอยู่ไม่มากนะครับ อยากจะอร่อยคือจะต้อง พยายามครับผมแล้วก็ใจเย็นในการทำเมนูนี้นะครับปลาเทศบาลปลาซักเกอร์ครับผมกินได้นะครับทานได้ครับผม ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ เนื้อของเขาค่อนข้างจะแน่นนะครับเนื้อปลาเป็นปลาที่แน่นรับประทานอร่อยนะครับไม่เละครับผม เป็นปลาที่เวลาผัดแล้วเนื้อจะไม่เละนะครับคงสภาพได้ดีมากทีเดียวนะครับสำหรับปลาเทศบาลหรือปลาดูดหรือปลาซักเกอร์นะครับหอมสุดท้ายพี่น้อง ใบมะกรูดซอยครับผมลงไปครับ โหระพาไทยๆลงไปอีกครับ ตามด้วย ใบยี่หร่าซอยนะครับ ความหอม2อย่างนะครับผมเอาเขาครับพี่น้อง เขาผักที่เป็นเครื่องหอมสุดท้ายครับผมลงในผัดฉ่าของเราก่อนนะครับ ผัดฉ่าของเรานะครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ ผัดฉ่าของเราครับพี่น้อง พร้อมจะเสิร์ฟแล้วนะครับผัดฉ่าปลาดูดครับผมจัดจานเลยครับมาจัดจานเลยพี่น้องพร้อมแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟครับผม มาจานของเราครับผม เสิร์ฟเลยครับ ผัดฉ่าปลาดูดของเรานะครับ ลงบนจานเลยครับ รูปร่างหน้าตาสีสันน่ารับประทานนะครับพี่น้องครับสำหรับ ผัดฉ่าปลาดูดจานนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับพร้อมรับประทานพร้อมเสิร์ฟนะครับพี่น้อง มาทานด้วยกันนะครับ กินได้นะครับกินได้นะฮะกินได้นะครับไม่ใช่กินไม่ได้นะครับทำแล้วต้องกินได้นะครับสำหรับเมนูนี้ครับผม ผัดฉ่าปลาดูดหรือว่าปลาเทศบาลหรือว่าปลา ซักเกอร์นะครับผมอ่ะมาชิมกันพี่น้อง ชิมแซ่บๆนะครับ ผัดฉ่าปลาดูดของเรานะครับ เนื้อแน่นครับพี่น้องเนื้อแน่นหนุบเลย สำหรับ ปลาดูดนะครับหรือปลาเทศบาลนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ เคยชินในการรับประทานนะครับผม แต่กินได้นะครับสำหรับปลาชนิดนี้นะครับ หอมๆแซ่บๆพี่น้อง ผัดฉ่าปลาดูด ผัดฉ่าปลาเทศบาลผัดฉ่าปลา ซักเกอร์นะครับผม